สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมานะครับหยอดน้ำกรดนะครับ พี่น้องหลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็หยอดน้ำกรดนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ พี่น้องก็มานั่งพักผ่อนนะครับ นั่งพักผ่อนสักก่อนนะครับ อ่านั่งชมต้นยางนะครับ พี่น้อง นั่งชมต้นยางหลังจากที่ผมนะฮะหลังจากที่ผมนำนะขี้ไก่แกบนะครับนี่ซื้อกระสอบละสิบ สิบแปดบาทนะครับ ขึ้นมาใส่นะทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบกระสอบนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบกระสอบนะครับยางหนึ่งร้อยหกสิบต้นเองนะครับ <laughs> มันเหลือตายนะครับ พี่น้องนะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบต้นนะครับนะพื้นที่เกือบสามไร่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าด้านบนนั้นโดนยึดคืน <laughs> นะก็เลยเลยเหลือเท่านี้นะครับ พี่น้องนะปลูกสี่ร้อยต้นนะครับ พี่น้องมันตายนะครับ มันตายก็ไม่ได้ขึ้นมาแซมนะครับ พี่น้องปลูกทิ้งไว้นะครับ อืมนะจนชาวบ้านบอกว่ายางได้เฉยๆนะ <laughs> สาเหตุที่ชาวบ้านนะครับอ่าบอกว่าทำไมถึงได้เฉยๆนะครับ ก็คือไม่ได้ขึ้นมาดูแลอะไรเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะนะไม่ได้ขึ้นมาดูแลอะไรเลยนะปลูกทิ้งไว้จริงๆนะครับ พี่น้องหญ้านี่กับต้นยางนี่โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะ เอฟ ซี ที่ติดตามผมนะตั้งแต่แรกๆนะครับ จะรู้ดีนะครับว่าสวนยางแปลงนี้มันเป็นยังไง เพราะว่าผมขึ้นมาทีไรนะครับ ผมมารีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันทุกครั้งนะครับนะฮะได้ชมกันทุกครั้งนะด้านนี้นะครับ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าไฟไม่ไหม้นะครับแล้วไม่มีรถไถนะครับลุงนี้คงจะไม่ได้ปลูกยาง <laughs> เพราะว่าหญ้าตรงนี้นะครับ นะฮะหญ้าตรงนี้โอ้โหเดินเข้าไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะฮะ รกมากเลย จนไฟเข้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไฟไหม้ ไม่ใช่ไม่ใช่ปีที่ผ่านมาเนาะ ปีก่อนๆปีก่อนนู้นเนาะ สองสองปี สองปีที่ผ่านมานะครับ ไฟเข้าสวน นะครับไหม้หมดเลย นะครับ ไหม้หมด ดีหน่อยเนาะ มันไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับตายก็ สี่ห้าต้น นะครับผมไฟลงมาจากภูเขา นะครับ ทำให้ สวนยางของผม นะโดนไฟ ไหม้ นะครับ ยางตรงนี้นะฮะแปลงนี้นะ ยางแปดปีแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่งเปิดกรีดนะครับ โอ้ยดูครับพี่น้อง อ่ะน้ำขี้ไก่นะไหลออกมานะโอ้ยางผมได้กินปุ๋ย นะได้กินปุ๋ยขี้ไก่นะครับ น้ำยางก็ ค่อนข้างที่จะออกดีนะครับ นะวิกที่ผ่านมา ได้สองกระสอบครึ่งนะครับ แต่ก่อนนี้ ไม่ได้ใส่ขี้ไก่แกบนะฮะได้แค่กระสอบเดียวนะครับร้อยหกสิบต้น นะครับได้แค่กระสอบเดียว นะฮะ ทีนี้ ใส่ขี้ไก่ นะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกหนึ่งกระสอบ นะครับ โอ้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ จากกระสอบเดียวเป็นกระสอบครึ่งเออเป็นสองกระสอบครึ่งนะครับ นี่น้ำยาง นะครับผม น้ำยาง มีดเดียวนั่นนี่ นะ ยางภูนะ ยางภูเขานะมัน ไม่ออกดีเท่า ยางอยู่ด้านล่างนะครับยางใกล้ห้วยเนาะ นะครับ นี่ ฝีมือการกรีดก็นี่นะครับพี่น้อง นะเริ่ม เริ่มคล่องขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ต่างจากปีที่ผ่านมานะครับดูครับพี่น้อง นี่ปีที่ผ่านมากรีดถึงตรงนี้นะครับ ดูโดนแก่น นะครับโดนแก่นนะครับ ปีนี้นะกรีดจากตรงนี้ลงมานะครับ เห็นไหม สวยแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่โดนแก่นแล้วนะครับไม่โดนแก่นแล้วเนาะ นะเพราะว่าเรา เริ่มคล่องนะครับ ไม่มีใครนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่กรีดยางแล้วไม่โดนแก่น โดนทุกคน นะครับ นะ ก็ไม่มีใคร เก่งมาตั้งแต่เกิดเนาะทุกท่าน มันต้องหมั่นฝึกฝน เรียนรู้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ ชินเองถนัดเองนะครับ โดนแก่นทุกต้นนะครับ นี่ โอ้ดูพี่น้อง ใบยางก็ เริ่มเขียวแล้วนะครับพี่น้อง ทุกท่านนี่อันนี้ยาง ห้ามีดนะครับจะเตรียมถ้วยแล้วนี่ นะจะเตรียมถ้วยแล้วถ้วยโลครึ่งนะครับจะเตรียมแล้วนี่ นะครับ นู่น อีกไม่นานดูนี่ก็จะขึ้นมาซ่อนอีกนะครับพี่น้อง น้ำขัง นะ ผมนำ รถไถเนาะมา ทำนะ เป็นฝายเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเวลาฝนนี่เรา ให้มันมีน้ำขังเนาะสามารถ นะ เอาขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้นะพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ เอาเดี๋ยวหลัง จากหยอดน้ำกรดเสร็จนะครับผมก็จะ ขึ้นไปนะพ่นยา นะ ที่สวนยางเล็ก นะประมาณสัก สองถังสามถังนะฮะก่อนที่จะกลับไป พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงนู้นแหละ บ่ายสามหรือสี่โมงเย็นนะครับก็จะไปกรีดยาง นะครับอยู่ที่บ้านกกอกกันต่อไป นะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้เนาะทุกท่าน เอฟ ซี บอกว่าให้ลงคลิปเยอะๆนะครับผมก็จะ พยายามนะครับพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ